ความรู้เนี่ยจะเข้าสู่ ทุกๆหัวใจที่มีความพร้อม เตรียมพร้อมสำหรับความรู้ แล้วก็สร้างคุณลักษณะที่ พร้อมที่จะรับความรู้ นั้นเวลาที่เราจะลงความรู้ในหัวใจของใครเนี่ยมันต้องเป็นหัวใจที่พร้อมที่จะรับความรู้ มินกอยริบาวาบินวะลาสติอาซานีความรู้เวลาอัลลอฮ์จะลงให้กับใครเนี่ย มันไม่มีประตูและไม่มีการขออนุญาตที่จะให้กับเขา คือความรู้ไม่มาเคาะประตูเนี่ยความรู้ไม่มาขออนุญาตคนที่หัวใจเนี่ย พร้อมที่จะเอาความรู้ คนที่เตรียมร่างกายเตรียมชีวิตพร้อมที่จะรับความรู้ แล้วคนคนหนึ่งเนี่ยเวลาที่อ่านกุรอานแล้วเขาได้รับความอร็ดอร่อยเขาได้รับ ความสบายใจในการละหมาดการอ่านกุรอานในการทำความดี เพราะเขาขัดเกลาหัวใจของเขาให้มันบริสุทธิ์มากๆหรือเขาเป็นหัวใจที่พร้อมจะกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลเลาะห์ในความผิดบาปของเขาหัวใจเหล่านี้คือตำแหน่งที่จะลงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบฮิดายะห์ให้ แต่หัวใจที่ เพิกเฉยต่อคำสั่งของอัลเลาะห์หัวใจที่เพิกเฉยต่อการรำลึกถึงอัลเลาะห์หัวใจที่รำลึกอัลเลาะห์แบบ ไม่ได้มาได้ไม่ได้มั่นคงหรือไม่ได้รำลึกโดยมีหัวใจที่มุ่งสู่อัลเลาะห์จริงๆ แต่เป็นการกระทำที่เป็นเพียงการเคลื่อนไหวของร่างกาย และหัวใจไม่ได้คงอยู่ในการกระทำนั้น มันเป็นหัวใจที่ไกลกับการได้รับฮิดายะห์ นั้นหัวใจเนี่ยสภาพอิบนุกอยยิมบอกว่า มินกอยริบาวาบินวะลาสติอาซานีความรู้มันเข้าหัวใจเนี่ยมันไม่ขออนุญาตใครทั้งนั้น ไม่ผ่านประตูแล้วก็ไม่ขอไม่ขออนุญาต วะยรุดดุฮูอันมะฮรูมุมินคุซลานิฮี แล้วคนที่ถูกปิดกั้นเนี่ยจะ แล้วคนที่ถูกปิดกั้นจากความรู้เนี่ยจะตอบกลับ หรือจะไม่ยอมรับความรู้เนี่ยด้วยกับการหันหลังให้กับของพวกเขา ด้วยกับการทอดทิ้งความรู้ของพวกเขา นั้นก่อนที่คนจะไม่มีความรู้เนี่ย ความต้องการความรู้มันไม่มีก่อน แล้วก่อนที่สังคมเนี่ยจะหมดไปซึ่งความรู้ สังคมเนี่ยหมดไปซึ่งความต้องการที่จะมีความรู้ความมุ่งมั่นมันไม่มี นั้นที่เกิดว่าสังคมเนี่ยที่เกิดขึ้นความความเขลาที่มันกระจายตัวในสังคมและความรู้ที่มันน้อยมากในสังคมเนี่ยเป็นเพราะสังคมเนี่ย ไม่มีความมุ่งมั่นที่จะแสวงหาความรู้ ในระดับหนึ่ง และอันที่สองเนี่ยคือไม่มีกระบวนการที่จะทำให้เขาได้รับความรู้ นั้นความรู้เนี่ยตายลงด้วยกับการสูญเสียความมุ่งมั่นของของบุคคล ลาตุชกินาอัลลอฮุมะบิลฮิรมานีโอ้อัลลอฮ์อิบนุกอยยิมกล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์อย่าได้โปรดทำให้เราเนี่ยต้องทุกข์ทรมานหมายถึงการถูกปิดกั้นจากความรู้ในมุมมองของอิบนุกอยยิมเนี่ยเป็นความทุกข์ทรมาน ลาตุชกินาอัลลอฮุมะบิลฮิรมานีอัลลอฮ์ได้โปรดอย่าทำให้เราเนี่ยทุกข์ทรมาน จากการถูกหวงห้ามความรู้ บางคนเนี่ยมองว่าการหวงห้ามความรู้เนี่ยเฉยๆเหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย แต่คนที่เข้าใจศาสนา คนที่เขาอยู่กับความรู้ เขามองว่าการถูกปิดกั้นจากความรู้เนี่ยเป็นหนึ่งในความทุกข์เพราะอะไร เพราะมันทำให้ชีวิตเนี่ยสับสน เพราะอะไร เพราะมันทำให้ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เดินไปเนี่ยถูกหรือผิด และท้ายที่สุดเนี่ย การปราศจากความรู้ที่ถูกต้อง จะเป็นการเปิดประตูแห่งการหลงผิด ที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยคือ คนคนหนึ่งเนี่ยถูกดึงออกจากความถูกต้องเนี่ย ด้วยกับการทอดทิ้งความรู้ของเขา คนคนหนึ่งเนี่ยจากที่เป็นคนดีเนี่ย แต่พอถูกเปิดประตูสู่ความชั่วเนี่ยเขาไม่มีความรู้ที่จะเลือกทางเดินเลย ไม่มีความรู้ที่จะรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนเนี่ย เขาถูกดึงจากหนทางที่ถูกต้องทั้งๆที่เขาเคยยืนอยู่บนทางที่ถูกต้องมาแล้วเนี่ย แต่ด้วยกับความไม่รู้ของเขาเนี่ยด้วยกับการรู้เท่าไม่ถึงการของเขา เขาก็เลือกที่จะเดินไปในทางที่หลงผิดแล้วมันดึงเขาออกจาก ทางอันถูกต้องไปไกลแสนไกล วัลอียาซุบิลลาห์ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้เราพ้นจากสภาพดังกล่าว